สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะ กับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะนะคะ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับการอัดรายการแล้วก็คือช่วงของเลขดับล่างนั่นเองนะคะ ก็พูดไปหมดหลายคลิปแล้วนะคะ เออ ก่อนอื่นต้องขอโทษสำหรับการที่ไม่ได้อัดรายการครั้งที่แล้ว แต่ก็ได้มีแจ้งทาง Facebook ไปเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็เข้าใจว่าหลายท่านก็คงอาจจะไม่ได้อ่าน หรือหลายท่านก็ไม่ได้เป็นสมาชิกใน Facebook นะคะ ตอนนี้ Facebook อาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์เต็ม ห้าพัน คนนะคะ เต็ม นะคะ คุณจะต้องไปเข้า Facebook ของอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์สองแทนนะคะ เพราะเนื่องจากว่า Facebook มันเต็มเนาะ ก็ Facebook สองก็ สองพัน กว่าคนแล้วนะคะ ท่านใดอยากเข้าก็ไปเข้าตรงนั้นแทนไปรับข่าวสารเอานะคะ วันไหนอารมณ์ดีครึ้มอกครึ้มใจก็จะมาให้เลขใน Facebook แทนนะคะ ประมาณนั้น แต่ว่าในการออกคลิปต่างๆ ตอนนี้อาจารย์ขอเบรกเพราะว่าจะหันไปทำธุรกิจกับทำธุรกิจนะคะ ก็อาจจะไม่สะดวกกับการที่จะมาออกรายการอีกนะคะ แต่ก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามมาตลอดระยะเวลา แปด ปีที่อาจารย์นั่งอัดรายการตรงนี้นะคะ รู้สึกปลาบปลื้มใจแล้วถึงที่สุดของที่สุดเลยจริงๆ ไม่นึกว่าชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งจะก้าวมาถึงจุดนี้ได้นะคะ ซึ่งเป็นชีวิตที่อาจารย์ไม่มั่นใจเลยว่าตัวเองทำได้ยังไง <laughs> เอ๊ะ จับฉลากได้มาเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ถูกกรรมคำประมาทสบประมาทดูถูกเหยียดหยาม แต่คำต่างๆเหล่านั้นนะเป็นแรงผลักดันทำให้อาจารย์ได้เปลี่ยนชีวิตตัวเองได้นะคะ แล้วก็ ในปี หกหนึ่ง นะคะ เป็นปีแห่งการที่เกิดชีวิตเกิดขึ้น อย่างไม่คาดคิดกับอาจารย์เลย ก็คืออาจารย์ได้มาเป็นศึก ได้ไปไปประกวดงานศึกชิงเจ้าหมอดู ซึ่งอาจารย์ต้องขอบคุณท่านหนึ่งอย่างมากมาย ที่ได้ทำการปรามาสอาจารย์ไว้อย่างหนักหนา ถึงขั้นดูถูกเหยียดหยามถึงที่สุดของชีวิตว่า ไม่ดี <laughs> เนาะอาจารย์ก็เลยต้องไปแข่งงานศึกชิงเจ้าหมอดูให้ประจักษ์ให้เห็นกับตาว่าอาจารย์ทำได้ และได้รองชนะเลิศอันดับสองของงานศึกชิงเจ้าหมอดูซีซั่นสี่นะคะ ในปี หกหนึ่ง นะคะ เราก็ประสบความสำเร็จเป็นระดับหมอดูระดับประเทศเลยนะคะ รู้สึกปลาบปลื้มก็ครั้งแรกก็ไปแข่งที่ โคราชนะคะ ไปแข่งที่โคราช แล้วก็มาแข่งที่กรุงเทพสองรอบนะคะ จนได้งานโอ้โหตอนนั้นศึกชิงแชมป์มากๆ คนเก่งมหาศาลเยอะแยะมากมาย แต่อาจจะเป็นจังหวะชีวิตของอาจารย์ต่ายก็ได้ที่จะได้ชดช่วงชัชวาลณวันนั้นเนาะ ไม่นึกว่าจะไปถึงจุดนั้นได้ ก็รู้สึกปลาบปลื้มและดีใจสุดๆจริงๆ ที่เราทำตรงจุดนั้นได้ และลบคำปรามาสของคน แต่ที่สุดของชีวิตแล้ว มันก็ยังถูกดูถูกอยู่ดี เพราะว่าดาวอาทิตย์ของอาจารย์เสีย อาทิตย์คือดาวแห่งการถูกใส่ร้ายป้ายสีซุบซิบนินทา ก็อันน่ะช่างมันเถอะเนาะ ชาติที่แล้วคงทำเขาไว้เยอะ นะใช่ไหมแต่อย่างน้อยเราก็แสดงผลงานให้แล้วไงว่าถ้าฉันไม่เจ๋งจริงฉันคงมายืนจุดนี้ไม่ได้นะคะประมาณนั้นก็พอแล้วละทำให้เห็นทำให้ประจักษ์ก็พอพอใจละแล้วก็ จากวันนั้นจนถึงวันนี้น่ะซึ่งเป็นปีแห่งการที่ได้รับการชื่นชมจากแฟนคลับจำนวนมหาศาลและเป็นช่วงเบอร์ต้นๆของการพลิกชะตาพลิกชีวิตมาเรื่องของการ การให้ตัวเลข เลขเด็ดตาทิพย์นะคะเป็นที่แบบโจษจันแล้วคนก็ชื่นชอบมากๆแล้วก็เกิดช่องของ YouTube เกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นมาเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่ง ก็มีคณาจารย์หลายท่านที่เก่งๆเก่งกาจกันมากมายเลยก็เลยคิดว่าเอออาจหันอาจจะต้องหันมาทำธุรกิจอะไรของตัวเองแล้วล่ะนะประมาณนั้นก็เลยทำให้อาจารย์คิดว่าอาจารย์จะต้องเบรกเบรกทุกอย่างลงนะคะแล้วก็มาทำธุรกิจของตัวเองนะคะแล้วก็แอบไปรวยเงียบๆรวยเงียบๆรวยเงียบๆนะคะประมาณนั้นสำหรับ วี พี ไม่ต้องตกใจนะคะไม่ต้องตกใจอาจารย์ยังให้เหมือนเดิมยังให้เหมือนเดิมนะคะแล้ววันดีคืนดีก็อาจจะไปโพสต์เล่นๆใน Facebook ให้เผื่อท่านที่ติดตามจะได้มีโชคกับเขาบ้างเนาะประมาณนี้นะคะก็รู้สึกมีความสุขนะคะมีความสุขแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับจริงๆที่ให้การสนับสนุนมาหลายปีที่ผ่านมารู้สึกมีความสุขจริงๆค่ะนะคะแล้วให้โอกาสให้อาจารย์ต่ายมายืนณจุดนี้และได้รับการชื่นชมยินดีจากสมาชิกมากมายนะคะขอบคุณจริงๆค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าคนธรรมดาธรรมดาอย่างอาจารย์ต่ายจะมายืนจุดนี้ได้ก็ต้องขอบคุณถ้าไม่ได้แรงผลักดันหรือ ความ ไว้วางใจจากแฟนคลับเรานี่เอง <laughs> ต้องขอบคุณขอบคุณจริงๆค่ะคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของการอัดรายการนะคะอาจารย์จะขอพักแล้วก็ จะติดตามผลงานอาจารย์ต่ายได้ยังไงก็ให้กดติดตามแล้วกดระฆังสองขีดกิ้งกิ้งกิ้งนะคะเมื่อมีสัญญาณเตือนมาเมื่อไหร่นั่นแหละค่ะอาจารย์จะมาอัดอีกทีหนึ่งแต่ช่วงนี้ขอพักไปทำธุรกิจตัวเองก่อนนะคะประมาณนั้นเพราะว่าธุรกิจทางด้านตัวเลขเนี่ยรู้สึก มันเขาเรียกว่าจุดอิ่มตัวของมันแล้วอะค่ะของอาจารย์ต่ายนะ เกิดจุดอิ่มตัวของอาจารย์ต่ายแล้วก็คนทำช่องนี้เยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะคะก็เลยคิดว่าขอเบรกก่อนนะคะอาจจะไปหาช่องทางอื่นมา มาใหม่อีกที <laughs> เนาะประมาณนั้นท่านใดอยากได้ก็ติดตามเฟซทางทางเฟซเอาแล้วกันนะคะแล้วก็ขอบคุณจริงๆค่ะสำหรับที่ให้โอกาสอาจารย์ต่ายมายืนจุดนี้ได้นะคะแล้วก็ท่านสมาชิกใดที่อยากจะ เอ่ออยากเรียนนะคะอ๋อตอนนี้สมาชิกของอาจารย์ต่ายนะคะ วี พี เนาะก็จะได้เลขเด็ดตาทิพย์ฟรีนะคะสำหรับท่านที่บูชาหินหนึ่งเส้นหรือสามเส้นนะคะหนึ่งเส้นก็จะได้ วี พี สามงวดนะคะแล้วก็แถม เลขเด็ดตาทิพย์ให้ฟรีเป็นการส่งท้ายอำลาและเป็นการแจกของขวัญให้กับ สมาชิก วี พี ของเราด้วยละกันนะคะมีเท่าไหร่หมดเท่านั้นไม่มีเพิ่มเติมแล้วค่ะนะคะแจกให้ฟรีเลยเนาะนะคะหนึ่งเส้นก็จะได้ วี พี สาม สามงวดนะคะแล้วก็ได้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สูตรหนึ่งหนึ่งสูตรนะคะสามเส้นได้ วี พี สิบงวดได้หนึ่งสีปฏิทินเลขเด็ดดาฟรีหนึ่งเล่มรวมไปถึงการได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สูตรหนึ่งและสูตรสองนะคะประมาณอาจจะเป็นอันนี้เลยค่ะ กำไลหยกนะคะกำไลหยกขาวนะคะแล้วก็ปีเสียเปลี่ยนสีนะคะแล้วก็หยกน้ำผึ้งนะคะแล้วก็อื่นๆนะคะพิมพ์เข้ามาทักเข้ามานะคะที่เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก และ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า นะคะพิมพ์คำว่าขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรูปเข้าไปให้นะคะรวมไปจนถึง การดูดวงอยากให้อาจารย์ต่ายช่วยเช็คดวงชะตาให้หน่อยได้ไหมอาจตามนี้เลยนะคะและรวมไปถึงการที่ ทำบุญขอเลขที่บัญชีบุญหรืออื่นๆทักเข้ามาแล้วกันนะคะหรือจะให้อาจารย์ต่ายช่วยดูว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ดูอยู่ทุกวันนี้ใช้อยู่ทุกวันนี้มันทำไมถึงติดติดขัดขัดบางท่านบอกโอ้โหเล่นบนลงล่างเล่นล่างขึ้นบนเฉียดไปเฉียดมาเพราะอะไรมันมีคู่สองเจ็ดคู่สามเจ็ดคู่ศูนย์เจ็ดคู่ศูนย์สี่โอ้ เบอร์ที่มันมีศูนย์มันมีปัญหาแน่นอนค่ะนะคะประมาณนั้นโดยเฉพาะคู่สองเจ็ด สองเจ็ดเป็นดาวคู่พลัดพรากคู่หนี้สินด้วยทำให้เฉียวไปเฉียวมาหรือรวมไปถึงการ เป็นหนี้สินได้ไหมได้เช่นเดียวกันเนาะก็ต้องไปตรวจดูว่าเบอร์ที่เราใช้นั้นเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ ก็ติดต่ออาจารย์ต่ายได้เนาะก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเลขดับล่างนะคะเลขดับล่างดับล่าง เอาดับบนก่อน <laughs> เลขดับบนของงวดงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะดับบนงวดที่แล้วออกเอ่องวดที่แล้วออกสี่หนึ่งเจ็ดนะคะหนึ่งเจ็ดไม่มีนะคะแสดงว่าดับบนของเราเอาอยู่นะคะซึ่งเป็นเลขดับบนที่ได้รับการ ชื่นชมยินดีกับเลขดับบนมากๆเพราะว่าเลขดับบนของเราเอาอยู่เอาอยู่ตลอดตลอดตลอดเลยนะคะประมาณนี้ อ่ะนะก็น่าปลาบปลื้มใจนะคะสำหรับสมาชิกของเราเนาะแล้วก็ท่านที่ จะเล่นเลขก็ไปดูเอานะคะอ่าสำหรับเลขดับ ล่าง เลขดับล่างงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมออกหกหนึ่งไม่มีนะคะหกหนึ่งตึ๊ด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 ไม่มีค่ะแสดงว่าดับล่างของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะคะและงวดปัจจุบันงวดของวันที่หนึ่งสิงหาคม นะเลิกของหนึ่งสิงหาคมนะคะวันหนึ่งสิงหาคมอาจารย์ให้ดับเลขแปดสองเก้าเก้า เก้าสาม สี่แปด เก้าสี่ แปดสี่ สามหนึ่ง แปดหนึ่ง เก้าแปด ศูนย์หนึ่ง ห้าสี่ แล้วก็สองหนึ่งค่ะ อ่ะ ตูดนะคะประมาณนี้แคปหน้าจอก่อนลืม หนึ่งสองสาม capture หนึ่งสองสาม capture หนึ่งสองสาม capture โอเคค่ะนะคะขออนุญาตวางเนาะ เลขดับบนดับล่างถือว่าเป็นเลขที่ฮือฮามากๆในคลิปของเรานะคะได้รับการยอมรับแล้วก็ ถามหาอยู่เยอะมาก นะคะก็รู้สึกปลาบปลื้มใจเนาะแล้วก็ในส่วนของทักษะพารวยก็เป็นเลขที่น่าสนใจนะคะแต่ว่าอาจารย์ไม่ได้โชว์นะเพราะว่าเนื่องจากว่าอาจารย์ล้างเลขไปแล้วนะคะแต่ก็เข้าอยู่ทั้งออมสินธกสได้หมดเลยนะคะแล้วก็ สูตรสำหรับสามตัวบนนะคะสามตัวบนสามตัวล่างนะคะอันนี้ก็น่าสนใจเพราะมีคนสนใจมาอยู่เยอะพอสมควรนะคะสามตัวบน สูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้งนะคะสูตรสองจะเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะซึ่ง ครึ่งสามบอกได้เลยนะคะยืนยันนอนยันฟันธงการันตีว่าเข้าทุกงวด เข้าทุกงวดไม่ได้โม้ค่ะไม่ได้โม้ นะคะบอกอย่างนี้เลยเพียงแค่คุณรู้ตัวดับตัดตัวดับทิ้งตึ๊ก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 นะคะก็บอกได้เลยว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะรวยอย่างแน่นอนนะคะอย่างงวดนี้นะคะสูตรสามตัวบนสูตรหนึ่งนะคะอยู่ในล็อกศูนย์ก็คือศูนย์ ห้า สี่เลขที่ออกคือห้า สี่ ศูนย์ ห้านั่นเองนะคะแล้วก็ถ้าเป็นสูตรสองแต่ถามอาจารย์ว่าแนะนำสูตรหนึ่งหรือสูตรสองดีล่ะสูตรสองดีที่สุดค่ะสำหรับมือใหม่หัดขับเพราะว่าค่อนข้างจะเล่นยากสำหรับสูตรหนึ่งเลยนะคะนะประมาณนั้น อ่าสูตรสองนะคะสูตรสองเนาะไม่หวั่นแม้วันมาม่าจะเบิ้ลจะหามจะตองเอาอยู่ว่างั้นเลยนะคะอืม สมมุติว่าคุณมั่นใจว่า สูตรสองนะคะคุณมั่นใจว่าศูนย์มามันจะออกศูนย์ สี่ ห้าอย่างนี้เลยค่ะถ้าคุณมั่นใจสี่มันจะออกสี่ ศูนย์ ห้าถ้าคุณมั่นใจห้ามันจะออกห้า ศูนย์ สี่ตรงๆแบบนี้เลยค่ะเพียงแค่คุณรู้เพียงหนึ่งตัวเท่านั้นเองง่ายง่ายง่ายมากนะคะนี่แบบนี้ค่ะนะ อ่ะท่านใดอยากได้เลขก็ทักไลน์เข้ามาทัก ทักเบอร์โทรศัพท์มาคุยมานะคะหมายเลขศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หกและ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้าค่ะทักเข้ามาเลยนะคะ ยินดีแนะนำให้นะคะท่านใดที่อยากได้ก็แนะนำมาเนอะนะคะไม่ว่าอยากจะดูดูดูเบอร์โทรศัพท์ว่าเบอร์ที่เราใช้ดีหรือไม่ดีเป็นยังไงทำไมถึงเฉียดไปเฉียดมาอ่าเนาะเบอร์โทรศัพท์มันก็ฟ้อง ฟ้องความเป็นอยู่ของชีวิตเราได้เหมือนกันนะคะรวมไปจนถึงเรื่องของการนี่หน้าที่การงานการเงินได้อันนี้ดูให้ฟรีไม่คิดค่าไม่คิดสตางค์นะคะแล้วก็ส่วนการทำนายเบอร์โทรศัพท์เอ่อการตรวจเช็คดูดวงชะตาว่าเออปีนี้ฉันเป็นอย่างนี้ฉันจะแก้ไงอะไรก็ปิ้งก้างเข้ามาแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำให้นะคะประมาณนั้นส่วนเลขเด็ดตาทิพย์นะคะงวดวันที่หนึ่งก็เข้านะคะแต่ว่าเนื่องจากอาจารย์ล้างเลขทิ้งนะคะลืม ก็ไม่เป็นไรเนาะท่านก็กลับไปดูคลิปว่าอาจารย์พูดจริงหรือเปล่านะคะ ในงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมอาจารย์ให้เลขวิ่งอยู่สามตัวคือหกศูนย์เจ็ดนะคะซึ่งเลขที่ออกคือหกหนึ่งหนึ่งหกล่างและเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดบนนะคะเข้าอีกแล้วนะคะเลขสามตัวอาจารย์แต่ไม่เคยพลาดเลยนะคะน่าสนใจมากๆและเอาเลขข้างล่างอะค่ะเลขข้างล่างเนี่ยเอาไปวินเอาไปวินเอาเนาะอย่างงวดเนี้ยก็เอาเลขล่างเนี่ยไปวินเอานะคะนะประมาณนั้นก็หวังว่าทุกคนจะร่ำรวยนะคะคลิปสุดท้ายแล้วมีคนบอกว่าขอเลขนางสาวไทยสักทีเถอะนะเนาะอาจารย์ก็จัดให้เลยค่ะนะคะอาจารย์มั่นใจมากมายคือเลขหนึ่ง นะคะลองนะเลขนางสาวไทยค่ะเลขหนึ่งนะคะลองนางสาวไทยคือเลขเจ็ดค่ะนะคะแต่งวดนี้สูงอย่าทิ้งนะคะน่าสนใจมากๆเนาะนะคะไม่ไม่หายไปไหนหรอกค่ะขอให้ทุกคนรวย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 ไปกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์วันนี้คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วก็คงต้องอำลา อำลา ไม่อยากไปเลยแต่ก็ต้องไป <laughs> นะคะเพื่อความก้าวหน้าของตัวเองเนาะก็ต้องไปนะเพราะว่า มัน คิดถึงโหยหาเหมือนกันนะคะกับสิ่งที่ผ่านมาแปดปีเนี่ยโอ้โหมัน ยาวนานมากมายนะคะแล้วก็เป็นจุดพีคของตัวเองสุดๆเลยว่าไม่เคยทำได้โดดเด่นขนาดนี้แล้วก็ได้เป็นที่ยอมรับของของแฟนคลับมากมายขนาดนี้ในช่วงโดยเฉพาะช่วงของปีหกหนึ่ง ช่วงนั้นนะคะโอ้โหพีคสุดๆบอกเลยว่าพีคสุดๆเนาะไม่เคยเจอชีวิตที่แบบอลังการงานวังเวอร์ขนาดนั้นเลยจริงๆแต่ก็ต้องขอบคุณถ้าไม่ได้แรงผลักดันเนาะแล้วก็ วันสุดท้ายเนาะขอลาละนะคะอาจารย์โอ๊คไม่ไม่อัดรายการนะคะไม่ต้องถามถึงเนาะเพราะว่าแกจะ แกติดงานยาวนะคะประมาณนั้นแล้วก็สำหรับนักเรียนสมาชิกนักเรียนของเรานะคะ มีงานไหว้ครูที่อาสมเจษฎานะคะในวันที่หกนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยแปดโมงเช้าเลยเจ็ดโมงหกโมงเจ็ดโมงเช้าเลยนู่นนะเนาะไปพบอาจารย์ต่ายได้ตัวเป็นๆได้ที่นั่นเลยนะคะแล้วก็ เป็นช่วงของการรำลึกบุญคุณรำลึกคุณครูบาอาจารย์ที่ให้การสนับสนุนให้ความรู้ความสามารถอาจารย์ต่ายมาถึงจุดวันนี้นะคะก็สามารถเจออาจารย์ต่ายตัวเป็นๆได้ที่นั่นนะคะแล้วก็ ต้อง แล้วครูบาอาจารย์ของอาจารย์ก็อายุเยอะแล้วเนาะแปดสิบสามละนะก็ อายุก็มากขึ้นนะคะก็คงทำหน้าที่ของลูกศิษย์ที่ดีต่อไปนะคะก็สามารถเจออาจารย์ต่ายได้ที่นั่นนะคะแล้วก็พบกันใหม่เมื่อชาติต้องการกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ นะคะก็หวังเป็นปรารถนาเป็นอย่างยิ่งยวดว่าจะให้ทุกคนรวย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 เหมือนกันเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เชื่อมั่นในฝีไม้ลายมือครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่เก่งๆเกิดขึ้นนะคะประมาณนั้นแล้วก็ อะไรที่ผิดพลาดผ่านมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้อาจารย์ก็ต้องขอโทษขออโหสินะคะแล้วก็คนที่เข้ามาคอมเมนต์ร้ายๆก็สบายใจได้แล้วไม่ไม่ให้คุณมาคอมเมนต์ละนะคะคงอาจจะ bye bye กับคุณละนะไปคอมเมนต์คนอื่นต่อไป <laughs> นะคะไม่รู้เหมือนกันว่ากดชิงชังอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้ <laughs> นะแต่วันนี้ไปละนะคะเป็นเรื่องจริงนะคะแล้วก็พบกันใหม่แต่ก็ยังคุยกันได้ วี พี ไม่ต้องตกใจนะคะยังให้เลขเหมือนเดิมค่ะนะคะแล้วก็อาจจะมีการโพสต์ให้อยู่เสมอๆนะคะวันนี้ ลา ลาอาอาสวัสดีสวีดัตนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ